สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จจากงานกฐินสองวัดเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ให้เอฟซีแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่เห็นคลิปค่ะพี่น้อง สาธุค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเนาะค่ะพี่น้อง แนมหน้า บอกมรรคทายกไปซื้อกาแฟให้ ก็บ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตปกติแล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่แต่นำวัดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดือนหน้าเนาะค่ะ พฤศจิกา ธันวาเนาะค่ะ ก็จะบ่ค่อยว่างแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะได้สู่หมวดการทำงานแล้วเนาะค่ะ ยันเดือนกุมภาเนาะค่ะ ถ้าจะว่างก็ช่วงหลังเดือนมีนาเมษาเนาะค่ะพี่น้อง ก็จั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบทำงานทำเงินเนาะค่ะ 4-5 เดือนนี้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามข้อยเข้ามาว่าเนาะค่ะ คุณเจี๊ยบจะบ่มีการมีงานเฮ็ดบ่ คือเห็นอยู่แต่นำวัด ก็มีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีอยู่ ก็เฮ็ดอยู่เนาะค่ะ ก็เฮ็ดคู่มื้อเนาะค่ะ เฮ็ดการเฮ็ดงาน ถ้าบ่เฮ็ดงานสิเอาเงินอยู่ไสให้พ่อให้แม่กิน จะเอาเงินอยู่ไสทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามเข้ามาเนาะค่ะ ถามมาว่าคุณเจี๊ยบเจ้าเฮ็ดงานหยัง ข้อยเป็นงานอิสระเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่าหลักๆก็งานของข้อยก็คือ ที่มาจากแบบรายได้ที่มันดีๆ ช่วงนี้ก็คืองานซื้อหวยเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อหวยแล้วก็อยู่วัดค่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ บางคนก็อยากฮู้ก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็ประมาณนี้ล่ะ ชีวิตข้อย อาชีพทำบุญกับซื้อเลขอะ นั่นล่ะ เอาหวานเพิ่มบ่ กลับบ้านแม่นบ่ บ่ ความหมายนี่ กินกาแฟแล้วจะกลับบ้านแม่นบ่ บ่ไหวแล้ว ขาพิกลพิการ นั่งนี่สิ นี่ไง มันสิได้เอนหลัง เออ ค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะ ถามมากะตอบไปเนาะค่ะพี่น้อง กะสำหรับแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยบ่ฮู้ ข้อยบอกบ่ได้ แล้วแต่วาระ แล้วแต่โอกาสเนาะค่ะ เพราะว่าจั่งใดดีอะ เพราะว่าคลิปข้อยกะเน้นไปในทางเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็ทำบุญ แล้วก็ชีวิตของข้อย คลิปข้อยไปในทางนั้น บ่แม่นว่าคลิปให้หวยเต็มร้อยคือคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกหยัง มันแล้วแต่ดวง หลักๆก็จะเป็นพาเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็ทำบุญตามกำลังเฮาไปจั่งซั้น บ่แม่นว่าบางคนถามแต่เลขเนาะ ข้อยบ่แม่นผู้หยั่งรู้เลขเด้อพี่น้อง ข้อยก็ให้ไปมั่วๆ ซั่วๆ บังเอิญมันถืกซื่อๆ ทุกวัน วันละสองแก้วบางมื้อ เดี๋ยวจะขึ้นเขาชมพู่อยู่เนาะค่ะ ไปสักการะปู่องค์ดำนาคราช แล้วก็แม่ย่าเกศสิรินธา แม่ย่าเกศสิรินธร สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ที่ให้เฮามีโชคมีลาภนับครั้งบ่ถ้วน หลักๆก็ประมาณ 10 กว่างวดเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบรุ่นแรกๆก็น่าสิคุ้นเคยกับวัดเขาชมพู่ หรือว่าสำนักสงฆ์เขาชมพู่ดีเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าอยากถืกเลขมันอยู่ที่ตัวเฮา มันบ่ได้อยู่ที่ไผดอก อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็อยู่ที่ตัวเฮา บ่แม่นคนอื่นดอกพี่น้อง บ่มีไผมาดลบันดาลให้เฮามีโชคมีลาภได้เนาะค่ะ นอกจากตัวเฮาปฏิบัติเอาเอง บุญคำเดียวค่ะ ชีวิตเฮาจะดีบ่ดีขึ้นอยู่กับคำเดียวคือบุญเนาะ เฮ็ดบุญให้มันหลายกว่าบาป บาปบ่สามารถ ขออภัยค่ะ บุญบ่สามารถชำระล้างบาปได้เนาะค่ะ แต่สามารถทุเลาเบาบางได้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่มีกรรม มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นของของตนเนาะค่ะพี่น้อง มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่เจี๊ยบถ่าย เป็นคลิปวิดีโอเนาะค่ะ ใส่เสียงพากย์ไว้ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง จะวัดอีหยังก่อนนะ ที่เฮาไปเมื่อวาน ไอ้โวด วัดอีหยังที่เฮาไปเมื่อวานน่ะ วัดหลวงพ่อหงส์แม่นบ่ ชื่อวัด บ่แม่นวัด สำนักสงฆ์หยังเกาะ
จำชื่อ
จำชื่อบ่ได้ แต่มันอยู่ในคลิปอยู่ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เป็นลูกหลานสายญาณนาคราช หรือว่ามีความเชื่อความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็องค์เทพเทวาเนาะค่ะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งคลิปนั้นเนาะค่ะ เผื่อพี่เผื่อน้องอยู่แถวนั้นเนาะค่ะ สนใจอยากไปร่วมทำบุญก็สามารถไปได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็บอกอีกครั้งเนาะค่ะพี่น้อง คลิปเจี๊ยบเป็นในทิศทางที่แบบพาเบิ่งความสวยงามตามวัดเนาะค่ะ บ่แม่นคลิปให้แนวทางโดยตรงเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบบ่เก่ง เจี๊ยบเป็นคนที่บ่เก่งเรื่องหวยเนาะค่ะพี่น้อง แต่บังเอิญมันถืกดูซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีอยู่อีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ที่แบบอยากให้พี่น้องลองไป พี่น้องผู้ใดที่มักในเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะพี่น้อง ลองไปเบิ่งเนาะค่ะ คลิปวัดเขาชะโงกเนาะค่ะ ฝากพี่น้องติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ